พ่อแม่ทั้งหลาย การเจริญสติ เวลาเดิน เวลาเคลื่อนไหวไปมา ยกมือขึ้นยกมือลง
การนอบน้อมพร้อมว่าวันทนัง
ยกมือเข้ายกมือออก
อะหังอันว่าคุณพระ
เคลื่อนไหวไปมาอาบน้ำซักผ้าเคี้ยวอาหารกินอาหารพ่นน้ำลายทาน้ำมูก
ผู้เลิศล้ำ ได้คอยนำสู่คำศาสนา
แล้วปัสสาวะ ตั้งสติกำหนดรู้นั่นแหละกำหนดรู้นั่นแหละเข้ากับคำว่าผู้ใดเห็นธรรมย่อมเห็นอนาคตก็คือสติรู้ทันปัจจุบัน
ขอบูชาดวงแก้ว มานั้นผู้มีเมตตาจิต
นี่
เพิ่นอุทิศฉายา
กุศลธรรมทั้งหลายยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็รวมอยู่ในนี้แหละนี่พ่อสั่งนะ
ไว้ อบรม สอนให้ ได้ก้าว
แล้วก็พ่อสั่งอีก
สู่หนทางเห็นแจ้ง
ก็คือ ตื่นขึ้นมา เวลาเราปฏิบัติธรรมตื่นขึ้นมาให้คุยกับพระพุทธเจ้าจำได้ไหมล่ะ โอ้ยพระเจ้าบอกว่า อิริชาติเกิดเป็นอึ่งอ่างพอเกิดมาชาติเป็นมนุษย์แล้วตามเวลาก็ตามมานั่งแล้วก็อยากคุยกันก็นั่งฟังเทศน์นั่งสวดมนต์ก็ยังคุยเลย
การ พร้อมว่าวัด หังอันว่าคุณ
ไม่รู้กุศลจะเข้าไปได้อย่างไรล่ะ
ลำ ได้คอยนำสู่
นะ ถ้าจิตไม่ว่างอ่ะเหมือนอย่างเรา
หาดำ อยู่
มีน้ำมีน้ำในถ้วย
ข้า ถามนี่อยู่สุวรรณ
น้ำสกปรกมันอยู่
บุญมา
เทน้ำดีออกไปมันออกหมด
เพิ่นอุทิศ
ล้นถ้วยออกไปเลย
แก่ศาสนาเอาไว้
ได้ยินไหมล่ะ
อบรมธรรมสั่ง
แต่เอากุศลน่ะพยายามไม่จะไปคุยกัน
ตามแนวทางได้ก้าวยาง
แค่
สู่หนทางเห็น
ทำใจให้มันว่างอย่างนี้อย่าง
แสงทองคุณบ่อน
อันนี้ที่ไม่มีน้ำเนี่ย
แท้
แล้วกุศลมา มันก็จะเข้าไปอยู่ถ้าไม่มีอะไร มีน้ำก็เทออกซะก็คือสันดานเก่าๆ อุปทานเก่าๆโมหะอวิชชาเก่าๆต้อง
นมัส พร้อมว่าวันทนัง อะหังอัน
อย่าให้มันมีถ้าเราจะมารับกุศลนะพ่อแม่ถ้ามีจิตสำนึกเป็นโลกธรรม
อาดำรง
หรือมีจิตสำนึกเป็น
ขอ
โลกมายาโอ้ยธรรมะมันก็ไม่เข้านิพพานก็ไม่เข้ามาเข้ามาก็อยู่ไม่ได้
องศา เพิ่น
เทน้ำดีลงไปถ้ามีน้ำสกปรก
หาเอาไว้
เทน้ำดีลงไปมันก็ล้นออกไปล้นออกไปล้นออกไปเฉยๆมันไม่เข้ามันไม่ซึมซับได้ยินไหมล่ะพระ
แนวทาง ทางเห็นแจ้งแสง
อย่าไปคุยกันพ่อบอกเมื่อวานนี้ยังบอกอยู่ บอกตั้งแต่วันแรกก็ถึงวันนี้ก็ยังได้บอกอยู่ วันนี้คือคือนะ ได้ยินไหมล่ะ พ่อนั่งให้เป็นแบบอย่างนะให้มันคือคือพ่อนะ
นมัสการ พร้อมว่า
มากับนั่งสมาธิ
อะหังอันว่า
ความจริงถ้าจะให้มันได้
ผู้เลิศล้ำ
มรรคได้ผลจริงๆเนี่ย
สู้คำศาสนาดำรงอยู่
อย่าไป ติดการนั่งอย่างเดียว
ดวงแก้ว
ติดคำนั่งอย่างเดียวมันก็ไม่เป็นสัพพยะ
หลวงปู่บุญมานั่นผู้มีเมตตาจิต
ไม่เกิดศีลสมาธิปัญญาที่สมบูรณ์เกิดหยัง
ฉายาแก่ หาเอาไว้
เกิดอวิชชา
สั่งสอนให้
เกิดโมหะ
ทางได้ก้าวยาง
เกิด
สู่
อุปทานเก่าๆที่มันเคยเป็น
แสงท่องคุณ
อะไรล่ะที่มันเคยเป็นน่ะ
แท้แล้ว
ถ้ ความเคารพอยู่ตลอด จะ ทำความหมูบลงเลยนะ นั่นน่ะ
นมัสการนอบน้อม
จิตสำนึกใหม่มันไม่เกิด
ว่าวันนัง
ต้องสร้างจิตสำนึกใหม่ด้วยการ
พระหังกันว่าคุณพระสังโฆผู้เลิศล้ำ
เดินจงกรมมันก็ช่วยได้
คอยนำสู่ธรรมศาสนาดำรงอยู่
สร้างจิตสำนึกเดินจงกรมก็ช่วยได้มันก็ไม่หลับ
นี่อยู่สุวัง
แต่พ่อหลับเด้สมัยพ่อปฏิบัติ
หลวงปู่บุญมานั้นผู้มีเมตตาจิต
ตอนต้นๆน่ะ
เพิ่นอุทิศทายาทแก่ศาสนา
หลับเดินจงกรมก็หลับแต่พ่อไม่ยอมแพ้ ขั้นมันพาเดี๋ยวนอนดีกว่า
อบรมคำสั่งสอนให้ตามแนวทางได้กล่าวมา
นอนอึบลงเลย แต่พ่อไม่ยอมหลับ
สู่ แจ้งแสง
เดินจงกรมมัน
อ่อนเจริญเลิศ
เดินจงกรมไม่ยอมหยุด
แท้แล้ว
เพราะหลับก็ให้มันหลับไปตั้งจิตว่าเอาให้มันล้มลงไปแขนหักขาหักหรือคอหักตาย เนี่ยก็ตั้งจิตอย่างนั้น เวลามันปวดท้องหรือเวลามันมีอะไรหัวใจเว้วเว้วเว้วมันจะเป็นลมพ่อก็บอกว่าอ้าวเป็นลม
นมัสการนอบน้อม อะหังกันว่าคุณพระสังโฆผู้เลิศล้ำ
มันจะล้มลงไป แขนหักขาหักก็ตายก็ยอมแลกกับธรรมะทั้งสูงพุทธเจ้า
นมัสการนอบน้อมพร้อมว่าวันทนัง